ขึ้นหัวข้อถัดไปนะครับ เขาพูดถึง ระบบปรับอากาศที่เป็นแบบหลายห้องนะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ใช้ลมอ่ะ เป็นสื่อในการ ทำความเย็นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้การหมุนเวียนอากาศนะครับ ในภาพสเก็ตในรูปที่หนึ่งนะครับ ก็แสดงถึง ห้องระบบปรับอากาศที่จ่ายลมเย็นไปให้กับหลายๆห้องนะครับ แล้วก็มีการหมุนเวียนอากาศนะครับ ภายในสำนักงานนะครับ ในอาคารสำนักงาน ระหว่างห้อง อันนี้ผมหาตัวย่อไม่เจอว่า เอ็น เอส หมายถึงอะไรอะ แต่เดาๆว่ามันน่าจะเป็นห้องแบบห้องเอ่อเป็นคำว่า susceptible อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นห้องที่ มีผู้ที่เสี่ยงติดเชื้ออยู่ในนั้นแหละนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันก็เป็นห้องที่แบบอยู่ แยกกันนะเป็น separated room นะครับ แล้วก็ในแต่ละห้องเนี่ยมีปริมาตร มีปริมาตร ห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ในแต่ละห้องก็จะมี ผู้ใช้งานอยู่แค่ห้องละหนึ่งคนนะครับ ห้องที่หนึ่งเนี่ยก็มีคนที่ เรียกว่ามีคนที่ ติดเชื้อนะครับ contagious ก็คือพร้อมที่จะแพร่เชื้อนะครับ แล้วก็เป็นแบบไม่แสดงอาการด้วยนะ asymptomatic asymptomatic นะครับ ในขณะที่ห้องที่เหลือนะครับ ห้องที่เหลือก็คือ เอ็น เอส ลบหนึ่งอ่ะ ลบหนึ่งนี่คือหักหักห้องคนแพร่เชื้อไปแล้วอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นห้องที่เหลือก็คือห้องทั้งหมดแล้วก็หักห้องติดเชื้อออกไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในห้องที่เหลือเนี่ยก็จะมี ผู้เสี่ยงนะครับ ทั้งหมด เอ็น เอส ลบหนึ่งคนนะครับ แล้วก็อยู่ เรียกว่ากระจายอยู่ ห้องละเท่าๆกันก็คือมี มีห้องละหนึ่งคนแหละนะครับ แล้วก็เมื่อกี้จะพูดคำนี้เนาะ accommodate คือคำว่า accommodate เนี่ย คำที่เราคุ้นกว่าน่าจะเป็นคำว่า accommodation ใช่ไหมครับ เวลาเราเดินทางเนี้ย แล้วเรา อาจจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายในด้าน accommodation อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้คำว่า accommodation มันก็จะรวมไปถึงพวก ห้องพักอะไรเงี้ยนะครับ อาหารที่พักอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะรวมการเดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเปิดกับ ให้เซนส์ของการดูแลอะไรเงี้ยเนาะ ก็เหมือนห้องที่หนึ่งก็ดูแลเนี่ยครับ ผู้ป่วยที่พร้อมจะแพร่เชื้อแต่ไม่แสดงอาการอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่า ก็อ่าก็ผมก็ใช้คำว่าอยู่เฉยๆนะ ห้องที่หนึ่งก็มีผู้ติดเชื้ออยู่นะครับ ทีนี้ในแต่ละคนเนี่ยทุกๆคนนะครับ ก็จะอยู่ในออฟฟิศเนี่ย เป็นเวลาแปดชั่วโมงนะครับ ณจุดนี้นะครับของการทำ simulation เนี่ยก็มีการ สมมุติว่า ไออากาศหมุนเวียนเนี่ยนะครับ ไม่ได้นำเอา ไม่ได้นำเอา เอ่อเขาเรียกอะไรไม่ได้ทำให้เกิด การ กำจัด หรือการ ทำให้เชื้อมันหมดฤทธิ์เนี่ยนะครับ ของ ของควอนต้าของเชื้อโรคเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเขาพูดทำนองว่าไอ้การหมุนเวียนอากาศเนี่ยไม่ได้นำมาซึ่ง การกำจัดหรือว่าการทำให้เชื้อโรคมันหมดฤทธิ์มากขึ้นนะครับ คำว่า bring about มันก็เป็นเหมือนเป็นสำนวนเหมือนกันแหละนะครับ ก็หมายถึงแบบนำมาซึ่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ย่อหน้านี้อ่านเลยนะครับมันสั้นนะแล้วเดี๋ยว เราไปดูว่าไอ้รูปที่หนึ่งที่เขาพูดถึงนี่มันเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เพื่อที่จะทำแบบจำลองการกระจายนะครับของเชื้อโรคในสถานการณ์นี้เนี่ย คนคนหนึ่งนะครับวันนี้ก็หมายถึงคนคนหนึ่งเนาะ เราก็สามารถที่จะ ใช้โมเดลอยู่สองแบบนะครับ ที่ต่างกันนะเนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยในที่นี้เนี่ยนะครับเราจะเรียกมันว่านะครับ เราจะเรียกมันว่า uniform model อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ segregated model อันหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะมีโมเดลที่เป็น uniform นะสม่ำเสมอกับ segregated ก็คือ แยกกันก็คงโมเดลห้องแยกกันอย่างเงี้ยเนาะ นี่คำว่า dub เนี่ย คำว่า dub เนี่ยมันหมายถึง ความหมายแรกที่ผมนึกถึงก็คือการพากย์เสียงอะนะครับ คือเหมือนกับเราดูหนังฝรั่งอย่างเงี้ยแล้วเวลามันพากย์ไทยอะนะครับก็คือเขาก็จะใช้คำว่า dub นี่แหละ นะครับก็เป็นหนังฝรั่งนะครับแต่เรา dub ด้วยเสียงไทยลงไปอย่างเงี้ยนะ dub ก็คือความหมายนั้น งั้นในที่นี้เมื่อกี้ผมก็เลย แปลมันว่าเป็นแบบเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆอันนี้จะใช้คำว่า call เฉยๆก็ได้เนาะ เนาะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปที่หนึ่งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่า uniform model กับไอ้ segregated model นี่มันจะเป็นยังไงนะครับ